ไอ้งอก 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 ไอ้งอก
เรียกเหี้ยอะไร
เอ้าอยู่นู่นเหรอวะ
ไอ้สัตว์มึงจะเรียกเหี้ยอะไร
เอ้า
กูอยู่นี่เหี้ย
ก็ดูอยู่นู่น
กูทำกับข้าวไอ้สัตว์
เอาพี่ทำกับข้าวอยู่เหรอ
กูทำกับข้าวอยู่
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เบิร์ด มึงขับเข้ามาทำไม
มาเยี่ยมลุงคิดถึงลุงไงก็เห็นออกคงออกข่าวอะไรก็เป็นห่วงแบบลุงแม่งสบายดีป่ะขอยังทำกับข้าวได้
ไม่ต้องเป็นห่วงกูเป็นห่วงตัวมึงเองก่อนและเอารถคันนี้ออกไปจากครัวกูก่อน
ไม่ใช่ผมเป็นห่วงก็แบบเห็นออกคงออกข่าว
มึงก็จอดไว้ข้างนอกแล้วเดินมาหากูดีๆก็ได้เบิร์ด
อันนี้ทำอะไรกินเนี่ย ทอดไก่ ไก่แป้งทอดโอเค
เบิร์ด
เอาลืมเปิดคลิปเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ฟาร์มลุงโทนี่ฟาร์มแล้วโอ้โหไม่ได้เจอกันนานแบบเปิดแบบธรรมดาพอไม่อยากเต็มระบบมากเดี๋ยวเพจโดนก็คือขี่มาแบบสไตล์ว่างๆมาเยี่ยมลุงหรือมาเยี่ยมอีกอย่างไอ้งอกถามจริงผมเนี่ยย้อมผมมาเยอะปะ
หัวกูหอกเองไอ้สัตว์
นี่ทอดอะไรทอดไก่เหรอ
กวนส้นตีนกูมึงอ่ะแล้วมึงมามึงก็แบบเนี้ย มึงมามึงก็แทนที่จะแบบมาดีๆแบบ เหมือนคนอื่นอ่ะเบิร์ด
เป็นห่วงไงเห็นออกแบบแบบลุงโดนแล้วนะลุงโดนถามจริงๆ อันไหนเล่นดีมีโปรมีเปอร์อะไรปะมีโปรปะ
น้ำมันร้อนๆนี่นะ
อ๋อ โอเค
น้ำมันร้อนๆนะ
ไอ้ลุงโทนี่เขาก็ทำกับข้าวเป็นเหมือนอย่างพวกเรานะเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวอะไรเป็นเหมือนพวกเรานะ ไม่แล้ววะไหนสัตว์
ไม่เลยเหี้ยน้ำมันแม่งร้อนเลยสัตว์
แรงเกิน แต่ลุงก็ทำกับข้าวเป็นเหมือนพวกเราแล้วก็กินเหมือนคนเหมือนทั่วไปปกตินะครับน้องๆแต่เมื่อกี้ผมขี่มาผมเห็นแบบ
หญิง
เดี๋ยว
เอาตะกร้าเอาเนี่ยที่กองให้ลุงเลย
เมื่อกี้กูขี่มากูเห็นหมาอยู่นะเว้ยไอ้เหี้ยไม่ผอมยังวะไปไหนแล้ววะ
ไม่เบิร์ดเดี๋ยวลุงขอมึงได้ไหมว่า
ลุงโทนี่ผมอะไรก็ช่างนะ อันนี้ลุงโทนี่ก็คือ ประกันตัวออกมาเลยใช่ไหม
ประกันตัวอะไรกูไม่ได้โดนจับ
อันเนี้ยขนาด
เขาเชิญไป
อ๋อเชิญไป อ๋อ
กูไม่ได้โดนจับ อะไรวะเบิร์ต
หมาทำไมผอมยังไวะเฮียขนาดลุงยังไม่ได้เข้าไปยังผอมเลยถ้าเข้าไปจะไม่ได้กินละมั้งเฮีย
เข้าไปไหน
อันนี้ซ้อมนะอันนี้ก็เหมือนแบบซ้อมเหมือนแบบอยู่ในโรงครัวปะอยู่ในโรงครัวอยู่ข้างในอ่ะเรือนข้างในอ่ะเนี่ยเห็นปะมีกรงลูกกรงลูกเกิงซ้อมไว้ใช่ปะอันนี้ทำไว้เพื่อจำลองซ้อมไว้เผื่อจะได้เข้าไปอยู่ในจริงเนี่ยอย่างนั้นหรือไง
ไอสัตว์นี่ก็พูดเป็นลางนะไอ้เหี้ย มึงก็พูดเป็นลางไอ้ห่าหี
ไม่มีอะไรมากมายแหละก็มาเยี่ยมยังไม่เต็มระบบนะน้องๆบอกเลย
ไม่ เอาก่อนมึงพอแล้วคลิปเนี้ยมันนานไปแล้วเอารถคันเนี้ย ออกไป
โอ้โห
นะเอารถคันนี้ออกไป
เปิดแก๊สเล่นดีกว่าวะไอ้เหี้ย เออเหี้ยรถเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ยลืมมาเบิ้ลฟาร์มอะลองเบิ้ลดูป่ะเผื่อคนดู
มึงเบิ้ลมาเนี่ยกระทะร้อนๆเนี่ย
ลุงอะ ลุงโทนี่เคยใช้เบอร์เอาตีนเบิ้ลป่ะ เนี่ยเบิ้ลแบบสไตล์น้องว่าง เบิ้ลสไตล์ว่างๆไง
พอแล้วคนดูเยอะแล้ว
ดูเหี้ยอะไรมาอะไรไม่ได้ดูอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่
เอาออกไป
ผมจะบอกน้องๆว่าลุงโทนี่ก็ยังเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมแล้วก็สิ่งที่เคยผิดพลาดไป แกจะเรียนรู้ฝึกเรียนรู้ว่าอยู่ข้างในมันเป็นยังไง แล้วมีลูกกรงคือซ้อมไว้เผื่อจะแบบอยู่ข้างในเผื่อจะใช้ชีวิตข้างในว่าข้างใน อะไร
แดกเถอะไอ้เหี้ยไป
ร้อนร้อนอุ้ยอุ้ยเหี้ยร้อน
ไม่ร้อน
ไม่เอา
ไม่เป่า
มึงเป่าเหี้ยอะไรสัตว์มึงเล่นเหี้ยเนี่ยไม่เอาร้อน
อ่ะลองชิม ลองชิม
ไม่เอาร้อน
ดูเบิร์ดวันว่างจะกินไก่ทอดโดยที่ไม่เป่านะครับ
ร้อนไอ้เหี้ย เล่นเหี้ยร้อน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 
เอาเร็ว
ถือมึงยังถือไม่ได้เลยมึงจะไม่ให้กูกินเนี่ยน้องๆเอ้ยเห็นแล้วเนี่ย น้องๆขนาดลุงโทนี่มันยังไม่ได้อยู่ข้างในนะยังผอมขนาดนี้เลย มึงคิดดูมึงเชื่อป่ะถ้าอยู่ข้างในอ่ะหมาคงอดอยากแล้วทุกคนก็คนอดอยากกันหมดนะครับ น้องๆช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงเขาหน่อย แล้วก็สงสารน้องหมาเขาด้วยมะ เชือกมากัดไปแหละมาแน่สงสารนะเนี่ยดูดิโอ้โห ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องให้น้องหมาเขาหน่อยนะให้อยู่รอดให้ชีวิตอยู่รอดมาเนี่ย เอาเนี่ย โอ้ยเฮียดูดิ ผอมเลยเนี่ยโอ้โห แม่งเอ้ยเฮียขนาดลุงยังไม่ได้อยู่ข้างในนะถ้าอยู่ข้างในนี่คงจะเนี้ยแหละ ไปเดี๋ยว EP นี้ขำๆก่อนเดี๋ยว EP หน้าเต็มระบบ let's go